จ้าพี่น้องมาเก็บผักแก่นขมกันเด้อจ้า เอาไปต้มใส่ปลา เอาไปขั้วใส่หนู เอาไปลวกกินกับป่นก็ได้เด้อจ้า
เห็นแล้วอยากโซ่ของกินมากเลย
ผักแก่นขมหลายหลายจ้าพี่น้อง มาเก็บซอยกันแหน่ หลายคักเนาะ เจ๊แหวนเนาะ
เต็มทงเลย
นานี่นี่มีแต่ผักแก่นขมค่ะ แล้วก็ถ้าบ่มั่นใจก็ลองซิมเบิ่งก็ได้เนาะค่ะ ถ้าบ่มั่นใจเป็นผักแก่นขม เฮาก็ซิมตรงใบมันก็ได้
กินได้ติ
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ทีมงานเฮาสิพามาผจญภัยเก็บผักแก่นขมจ้า เก็บผักแก่นขมไปต้มใส่ปลา
คือจังไม้แม่
มันจะกินไอ้กับ มันสิใส่ต้มปลาแล้วก็กินกับป่นก็ได้เนาะ
ต้มปลากับใส่ต้มปลากับใส่มะกอก
เนาะ กับไอ้อิหยังนี่
ใส่
นี่ เป็นเวลาจังซั่น
บักหอย
ตายไป
แม่นบ่ล่ะ ทดสอบสิ
ทดสอบสิ มันคือหอยหรือเปล่า
จะเอาหยังกิน
มันคืออิหยัง
หอย บักหอยอีหลี
มันงูตัว
ตกใจหมด
บักหอยเขาไงติ
เออ บักหอยเขาไง บักหอยเชอรี่เขาไง
โอ้ มีหน่วยเดียว
เอาเข้ามา
หาผักแก่นขมเนาะ แล้วปกติมันก็ต้มใส่ปลา อ่อมใส่หนู ขั้วใส่หนู หรือว่ากินกับลาบ กินกับป่นเนาะจ้ะ ได้คือกัน ไปเฮาตามหาผักแก่นขม
แม่ คือจังไม้
อยู่ไฮ่นี่แหละ นี่ ผักแก่นขมอยู่ไฮ่นี่แหละ เต็ม
ใส่
นี่แหละ
โอ้ ต้องไปฮอดต้นพุ้น
แม่นบ่ โพนทองเอิ้นแก่นขมบ่
ผู้ชายสองคนมีแม่
เอิ้นคือกันอยู่เนาะ
แม่แอน แม่ฟาง แม่คาซิโร่ น้องนัท
เออ บางคนเพิ่นก็สิว่ามันเป็นหญ้าเนาะค่ะ เพิ่นว่ามันเป็นหญ้า มันกินบ่ได้ แต่ว่ามันกินได้ มันคือสมุนไพร หวานเป็นลม ขมเป็นยาเนาะค่ะ หรือบ้านเฮาอะ บางพื้นที่เพิ่นอาจสิเอิ้นว่าผักสะเดาดินเนาะ เนื่องจากว่ามันมีความขมค่ะ
เซเว่นบ่
เนื่องจากว่ามันมีความขม ไปแม่น้องเชโลไปเก็บแล้ว นี่นั่นแม่นเบิดเลยเด้นั่นเห็นเนาะ ขาว อันนั้นเขียวเต็มเลยเนาะ เอาแบบอ่อนเนาะ แก่กินบ่ได้ กินได้อยู่
ได้อยู่
คนมันมักอีหยังอ่อนๆแหละ แต่ผู้เฒ่าก็ยังมักเด็กน้อย เอาแบบที่มันบ่มีดอกน่ะบ่
ลง
แม่น
ลงมาลงนะ
สะเดาดินค่ะ
มันก็มีดอกบ่จ้ะมันก็
แต่ว่ามันมีดอก
อันมีดอกมันก็ได้หลายเนาะ
มันก็กินได้คือกันนั่นล่ะ
ได้คือกัน
จ้ะ เต็มไปเบิดเลยเด้พี่น้อง แบบ คือนาทงเนี่ย มีแต่ผักแก่นขมอ่ะ บางคนมันก็
ขายจานละ10 บาท
เนาะ ขายจานละ10 บาท ขายได้เด้ล่ะ หม่องมันบ่มีอ่ะ เบิดมื้อบ่มีหยังเฮาหาแต่ของกิน
ไม่มีทางจะไปเลย เฮ้ยเราก็ไป ออกไป ทง
ออกไปทง โอ้ย ร้องเพลงบ่ อารมณ์ดีแท้มื้อเนี่ย บ่ได้ไปจักเทื่อบ่
ไปหลัง ยังนะ
เพิ่นม่วนบ่
คล้ายๆว่าแกล้งนะคะ แกล้งย่านก็ไปดูแม่นอาย
อ๋อ เก็บไปขายเนาะ สะออนนี่ เห็นเขาขายอยู่บ่
เนี่ยเนาะ ตลาดจานละ10 บาท
ผักอันเนี้ย
ยังซื้อเลย ซื้อไปต้มปลา
อ่ะ มันเป็นลักษณะจั่งใดมาเบิ่งกันได้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าใจว่าพวกเขาน่ะพากันมาเก็บหญ้า มันก็มีใบลักษณะแบบเนี้ยค่ะ ใบยาวๆออกมาแบบนี้เนาะ มีความหนา แล้วก็ถ้าบ่มั่นใจก็ อ่ะ ลองซิมเบิ่งก็ได้เนาะค่ะ ถ้าบ่มั่นใจว่าเป็นผักแก่นขม เฮาก็ซิมตรงใบมันก็ได้ มันจะมีความขม ขม ขมคือผักสะเดาค่ะ บางพื้นที่เอิ้นผักสะเดาดิน ขมปิ๊ด ขมส่ำบีพู้นละค่ะ ความขมของมันน่ะ
จ้า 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 จ้า
พี่น้องเบิ่งนี่นะ เต็มไปเบิดเลยเด้อจ้ะ นั่น คิดพ้อกวาดใส่หนูเด้ อยากมีหนูเด้ น้องนัดบ่ได้หนูบ่ ทางปุ่น เบิ่งค่ะ เบิ่งใบมันเด้อจ้ะ ปุ่น นอนเก็บก็ได้พี่น้อง นอนเก็บก็เอาได้ บ่ต้องย่างหา นอนเก็บเอาโลดเนี่ย ปุ่น นอนเก็บกันบ่เฮา เต็มไปเบิดเลยค่ะ หลาย อันนี้คือนานี่ มีแต่ผักแก่นขมทั้งนั้นเลย
เนี่ยแม่นวะ
แม่น เก็บเลย นอนเก็บก็ได้ หือ
นั่งเก็บ
บ่
นั่งเก็บ
นอนเก็บ นั่งเก็บก็ได้ บ่เป็นหยัง
ใส่ว่า เนี่ยไปฮอดปูน ใส่ไปเบิด
เอาไปเบิดเลย
ทั้งเพ เท่าเบิด
เก็บไปเรื่อยๆ
ทั้งคน
เก็บเร็วน้องนัดเร็ว
ฮัจจี้อย่าเหยียบสิคะไม่เหยียบผัก
ถ้าปกติแล้วบ้านเฮาก็นี่ล่ะต้มใส่ปลาค่อ
อืมนี่แหละพอดีเลย
อ่อมใส่หนู
ต้มมาแล้วต้มให้ผู้เฒ่ากิน
อู้ ว่ากินกับป่นปลาทูป่นปลาก็ว่ากันไปลาบจังซี้เนาะ
ไป ชดเธอ
ถ้าผักไข่ไก่ก็อีกแบบนึง
จังไดล่ะ
เอา
คล้ายๆกันนี่ล่ะ
ไป
แบบใด
โช
ใบน้อยกว่า
บ่
ใบมันเป็นกลมๆ ขมแต่ว่าบ่ขมแฮงส่ำแก่นขม
อืมเดี๋ยว
ที่ชัยภูมิสิหลายผักอัน
อืม
ไข่ไก่ เขาก็เก็บขายคือกันเด้
อืม
จานละ10 บาท20 บาท
ว้าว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 แม่แม่
นั่งเก็บ
น้องนะ
เก็บขายออนไลน์บ่เฮาน้องนัด
อืม จั่งซี้บ่จั่งใดมันอยู่บัดนี้ บ้านนาเขานะเนาะเก็บนี่เนาะ
หลายคักวะ
ได้
อะไรครับมาเก็บสิครับ
บ่เก็บ
อัน
เก็บบ่เป็น
เอามีดมาแทกหาอันเบื้องดึงเอา ยับนี่ก็เอามีดปาดทาง
อย่าให้ขาตั้งกล้องเหยียบปาก
หากมันก็ออกง่าย
แม่
ก็กินไปนำจั่งซี้ก็ดีบ่ได้ซื้อ
กระเบิด
อยากเป็นคนตัว
ก็บ่ได้ซื้อดีนะ
โอ้เอาไปปลูกที่น้ำ
เล็ก
มันมานำขี้งัว แล้วเราใส่ฝุ่นผักนั่นแหละ
อืม แม่นแม่นผักอันนี้มันนำขี้งัว
อืมงัวกินหญ้ามีไร่นาเนาะ
จ้ะ
อยากเป็นคน
มันก็ใบน้อยน้อยลงแล้วเด้อนะ
อืมแม่นอยู่
คันอ่อนใบมันก็ใหญ่มันเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เล่า เล่าไปเลย
ตรงนี้เป็นเรา
เล่าไปเลย
แม่ เรามาทำอะไรที่นี่
เรามาเก็บผัก
ผักแก่นขมไงคะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ได้แล้วก็
ไปเอาคลิป
กินอย่างเดียว
ข้านั่งไว้เห็นด่าใคร
เงาเดียว
วัด กินแล้วอยากสู้
ผักแก่นขมหลายหลายจ้ะพี่น้องมาเก็บซอยกันแน่หลายคักเนาะเจ๊แวนเนาะ
เนี่ย
เก็บธงเลย
น้านี่มีแต่ผักแก่นขมค่ะ อู้ กินเบิดบ่นี่ <laughs> เอาอีกบ่นี่ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้โลดเนาะ
<laughs>
นี่ คันนั้นแถวอันพ่อแม่พี่น้องบ่มีก็สั่งได้จ้ะเนี่ย ถาดใหญ่ๆเนี่ย 100 เดียวเดี๋ยวส่งใส่ลังให้เลยจ้ะ บวกค่าส่ง เอาไปใส่ตู้เย็นกินได้หลายมื้อ